สวัสดีครับเชฟไก่ดูดนิ้วครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเตรียมเนยแบบง่ายๆครับสำหรับไปทาเนยน้ำตาลครับผม วัตถุดิบของเราก็มี เนยครับเนยนี้สามารถแทนเนยสดได้เลยนะครับ แล้วก็มีน้ำมันครับน้ำมันปาล์มครับ ใส่นิดหน่อยครับเพื่อน ก็มีตะกร้อไว้ นี่ครับมีอ่าง สำหรับผสมครับผม เรามาดูวิธีการทำกันเลยครับเพื่อนๆ เราเนยเราใส่ไป ตามที่เราต้องการนะครับผม เดี๋ยวเราก็เอาน้ำมันปาล์มของเรานี้ใส่ไปนิดหน่อยครับ น้ำมันของเราใส่ไปนิดหน่อยแล้วเราก็ขยี้ขยี้เลยครับ ขยี้ให้เนยมันอ่อนนะครับเพื่อนๆ ถ้ามันยังแข็งอยู่เราก็ใส่ น้ำมันของเราลงไปอีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆ มันเหลวแล้วก็เป็นอันเสร็จครับผม ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับวิธีการเตรียมเนยเพื่อจะไปทำเนยน้ำตาลครับแบบง่ายๆครับเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ เชฟไก่ดูดนิ้วครับผม